اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
ทอล์กหลังเที่ยง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์พระเจ้าผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์เสมออัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่รายการ talkหลังเที่ยงครับรายการที่จะคุยทุกแง่มุมของคำว่าอิสลามเปิดทุกประเด็นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและกลับมามองความเป็นมุสลิมของเราครับ talkหลังเที่ยงพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณครับช่วงเวลาที่บรรดาคณาจารย์วิทยากรหมุนเวียนสับเปลี่ยนนำเรื่องราวของอิสลามมาฝากพี่น้องในช่วงยามบ่ายเช่นนี้ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เรามาคุยกันนะครับผมเรื่องราวที่ พูดถึง สถาบันหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการประสบความสำเร็จการประสบความล้มเหลวเรื่องของสิ่งดีๆในสังคมหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ดีในสังคมนะครับเรากำลังพูดถึงสถาบันครอบครัวครับ เวลาพูดถึงครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สถานะหนึ่งนะฮะบทบาทหนึ่งหน้าที่หนึ่งที่ทุกๆคน เป็นสิ่งนั้นนะฮะเป็นสิ่งนั้นเป็นอันนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมว่าสถานะนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ บางสถานะหลายๆคนไม่มีโอกาสได้เป็นยังไม่ได้เป็นนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะวันนี้นะครับแสดงความเคารพและต้อนรับวิทยากรประจำรายการของเราครับท่านอาจารย์อับดุลอาซีซ ขำเจริญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาความยินดีปรีดา ความจำเริญยิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรายการยาตีมทีวีทุกท่านและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทอล์กหลังเที่ยงพี่น้องครับกลับมาพบกันในยามดีๆแบบนี้หลายๆคนนะครับได้ให้ความสนใจนะครับกับหลายๆสิ่ง
ครับอาจารย์
นะครับในในสังคมปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเอเปก
อืม ครับอาจารย์โอ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮือฮากันอยู่ในขณะนี้คือ
นะ ฮะ ครับ
นะ บอลโลกอืมนะฮะ
บอลโลกอาจารย์ <laughs>
แต่ว่าเราก็ไม่นะฮะลืมที่จะดูนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ตัวเรา นะฮะ เราไม่เคยที่จะนะฮะ ละทิ้งนะครับการที่จะดูแลคนที่นะฮะอยู่นะครับรอบตัวเรา
ครับ อืมอือฮึ ครับ
ไม่ว่าที่คุณอุมัรบอกว่าไม่ว่าสถานะของเรานะฮะแต่ตอนนี้ทุกคนอยู่ในสถานะทุกคนก็คือสถานะของความเป็นลูก
อืม อืม ครับอาจารย์ที่นะ
นะไม่มีใครนะไม่มีใครไม่รับหน้าที่นี้นะ
อะฮะ เออ นั่นน่ะสิอาจารย์ เกิดมาอาจารย์ฉันไม่มี มันก็เป็นไปไม่ได้นะอาจารย์นะ ฉันไม่ได้ ไม่เคยผ่านสถานะการเป็นลูกมาก่อนเลย
เออไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีนะอาจารย์
ไม่มีนะไม่มีใครเกิดมาจากอะไรนะกอไม้ไผ่อะ
เออ กระบอกไม้ไผ่อืม
อืม
บางคนไปบอกเกิดมาจากกระบอกเลยก็ได้ <chuckles> เออ
เออก็บอกไม่ไม่เคยไม่มีใครเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่
ครับอาจารย์
แต่ทุกคนนั้นเกิดมาย่อมมีพ่อและย่อมมีแม่แล้วนะครับเราสามารถที่จะนะทำนะคุณงามความดีกับท่านทั้งสองนี้นะฮะ
อืม
ตราบจนกว่าชีวิตเรายังมีอยู่ในขณะนี้ถึงมาดแม้นว่าผู้ที่เป็นบิดามารดอนนะฮะมารดาของเราเนี่ยนะ
อืม
จะยังอยู่หรือว่าจะจากโลกนี้ไปก็ตามแต่นะฮะ
อืมอือฮึ
ถึงมาดแม้นว่าสังคมในปัจจุบันนี้นะครับจะมีแกนแอนตี้
อืม
นะจะมีการที่มีความคิดที่อะไรนะฮะตัวใครตัวมันไม่สนใครเป็น้พ่อใครเป็นแม่
โอ ครับอาจารย์ ค
ไม่ต้องมายุ่งกัน
รับๆ อ้อ
นะไม่ต้องมาให้เกียรติกันไม่ต้องมาเลี้ยงดูกัน
เออ
อันนั้นคือความคิดที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอันนี้คือแนวคิด
อาจารย์ มันมีแนวความคิดที่พูดถึงว่า ตอนเนี้ยคู่สามีภรรยาแต่งงานกันคบหาดูใจกัน ใช้ ลองใช้ชีวิตก่อนแล้วกันยัง
ลอง
<chuckles> ลอง ยังมีเทสต์ก่อน <chuckles>
<laughs> ลอง ลองเทสกันเหรอ
อายังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ใช้ชีวิตอยู่ในชายคาเดียวกัน เออไม่ถูกใจอาจารย์
อืม เออก็
อ่าทำแกงเขียวหวานไม่อร่อยเลย ไม่รู้สึกไม่สะด๊ะเลย อะ งั้นเราแยกไปคนละทางแล้วกันแล้วเราจะเป็นปกติ
อืม
เพราะเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน
เออ
อันนี้อย่างหนึ่งนะอาจารย์หรืออีกอันหนึ่งคือ
ครับผม
อะ ลองใช้ชีวิตเรียบร้อยแล้วอาจารย์ โอเค เข้ากันได้ ทำแกงส้มอร่อยดีฉันชอบ
อืมอืม <laughs> ครับผม
สมมุตินะ ก็ไปแต่งงานกันให้เรียบร้อยเลย แต่บอกกันว่าฉัน เราจะไม่มีลูกนะ
เออ
โอ้ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้เราจะไม่มีลูก เดี๋ยวทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเก็บเงินเยอะๆ เดี๋ยวจะไปอยู่บ้านพักคนชรากัน
อัลลอฮฺอักบัร
ครับอาจารย์เป็นอย่างนี้ มันมีแนวความคิดแบบนี้นะหรืออีกอันหนึ่งนะอาจารย์
ใช่ฮะคนมันมีอืม
คนเป็นลูกนี่แหละ บอกเกิดมาเพราะความสนุกสนานของมะกับป๋าของพ่อกับแม่ เดี๋ยวได้เวลาก็ส่งเขาไปอยู่บ้านพักคนชรา
อ่าฮะ
เราก็ไปใช้ชีวิตของเราต่างคนต่างไป
เออนี่แหละ
ครับอาจารย์
ไอ้ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมเน้นหนักมากที่สุด
อืม อา อาจารย์
เพราะ <coughs> ทุกๆประเด็นน่ะที่คุณอุมัรมาเนี่ยเป็นทุกประเด็น
ครับ อืม
มันสวนทางต่อศาสนาอิสลามมันสวนทางแต่แนวแนวทางของอิสลามโดยสิ้นเชิง
อัลลอฮ์ครับอาจารย์
ใครที่มีความคิดลูกหลานใครที่มีความคิดหรือว่าใครก็ตามที่มีความคิดแบบนี้
ครับ
ทำไมล่ะอิสลามจึงไม่สนับสนุนนะฮะที่จะให้ผมบอกตรงๆใครจะมีผมก็ไม่ว่านะแต่นะ
อืม อะไรอาจารย์ มันคืออะไรครับ?
บ้านพักคนชรา
โอ้ จ้ะอาจารย์ครับ
นะฮะทำไมอิสลามไม่สนับสนุนสนับสนุนที่จะให้ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่อยู่ที่บ้านของลูกใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกนะครับว่าประตูที่จะเปิดประตูสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีมากมายหลายประตูที่เราจะเดินเข้า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม ครับ
แต่ประตูหนึ่ง ที่นะฮะ คนนะฮะสามารถที่จะเดินเข้าประตูนั้นได้นั่นก็คือการที่เขานั้นมีพ่อหรือมีแม่นะหรือว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่ที่บ้านเขาและเขาดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ของเขาในนะวัยเฒ่าวัยชราเนี่ย
อืม อืม
แล้วอัลลอฮ์ท่านนบีบอกว่านั่นคือประตูแห่งการไปสู่สวนสวรรค์
อืม
อิสลามไม่ได้บอกนะว่านะ พ่อกับนะแม่
อืม
นะฉันเดี๋ยวฉันก็มีครอบครัวแล้วฉันก็ต้องไปอยู่ของฉันพ่อแม่ก็อยู่อย่างนั้นก็เลี้ยงดูกันไปเอง
อืม โอ้ ครับอาจารย์
นะฮะ อิสลามไม่ได้สอนให้เราเป็นแบบนั้นเพราะนะเพราะอะไรครับเพราะอิสลามสอนให้เรานั้น นะ ได้เข้าใจและได้ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ เพราะ อัลลอฮ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาความพึงพอใจของอัลลอฮ์เนี่ย
ศ็อล
มาผูกกับความพึงพอใจของพ่อแม่ ท่านนบีบอกว่าริฎัลลอฮ์ฟีริฎัลวาลิดัยน์
อืม
ความพึงพอใจของอัลลอฮ์นั้นขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของพ่อแม่ วะซะคอตุลลอฮ์ฟีซะคอติฮิมาและความโกรธกริ้วของพ่อแม่ของอัลลอฮ์มาจากความโกรธกริ้วของพ่อแม่
อืม
นี่คือสิ่งที่เราเห็นนี่คือศาสนาอิสลามสอนไว้ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนอบรมบรรดาบรรดาซอฮาบะห์นะฮะให้นะครับในการที่จะนะดูให้ดูแลพ่อดูแลแม่
ศ็อล
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพ่อแม่ของท่านไม่ใช่ไม่ไม่ได้เป็นอิสลาม ไม่ได้เป็นมุสลิม นะ ท่านนะครับ อันดับแรกขออนุญาตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ขอดุอาให้กับพ่อแม่ได้ไหม
ครับ
อัลลอฮ์ไม่อนุญาต
โอ้ ครับ
ทีนี้นบีก็ขออนุญาตเพื่อที่จะไปเยี่ยมพ่อแม่กูโบรพ่อแม่ นะอัลลอฮ์ก็อนุญาตให้ ไปเยี่ยมไปดูได้ แต่ดุอาขอให้อัลลอฮ์ให้อภัยให้อะไรไม่ไม่ไม่เป็นที่อนุญาตเพราะว่ามุสลิมนะครับเมื่อ มุสลิมเมื่อใครคนใดตายไปแล้วแล้วนะคนคนนั้นไม่ใช่มุสลิมเราจะไปขอดุอาให้กับเขาไม่ได้
ครับ
นะดังนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่อิสลามได้บอกดังนั้นพี่น้องครับถึงมาดเม้นว่าเอ๊ศาสนานั้นศาสนานู้นศาสนานี้มาอ้างอย่างนั้นอ้างอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นคือศาสนาเขาบางคนบอกว่าอ้างศาสนาของตนเองนั่นน่ะ
อืม ครับ
สอนให้บอกว่ามาบอกได้ยังไงว่าให้คนทำดีต่อพ่อแม่ทั้งทั้งที่นะผู้นำศาสนานั้นหรือว่าพวกคนที่กำเนิดศาสนานั้นเขายังไม่ทำดีกับพ่อแม่เขาเลย
โอ
เอ้อเนี่ยอันนั้นคือศาสนาเขาแต่อิสลามนี้เป็นศาสนาที่อยู่บนพื้นฐานแห่งความเอื้ออาทร
ครับ
เป็นพื้นฐานของความเอ็นดูเมตตานี่คือฟิตเราะห์นะรู้ว่านะธรรมชาติของมนุษย์ที่จะมีความความอะไรฮะความอ่อนไหวความอ่อนโยนต่อบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงดังนั้นอิสลาม จึงสอนให้ผู้ศรัทธาเนี่ย นะทำความดีต่อผู้ที่เป็นบิดามารดา ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่ากอฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียะฮ์วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะอัลลอฮฺผูกมัดกับการที่เราเคารพอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และหลังจากนั้นพูดทันทีแล้วว่าให้ทำความดีต่อบิดามารดา
โอ้ ครับอาจารย์
นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าอิสลามสอนให้เราเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอุมาตอนนี้นะมันมีมีมีกลุ่มหนึ่ง
ครับ อืม
หรือแม้กระทั่ง คนที่อยู่แกนนำของนักการเมืองหนึ่ง มีความคิดนะฮะพ่อคือพ่อแม่เขาแม่ทุกอย่างเท่าเทียมกันจะเรียกบางทีเรียกไม่เรียก เรียกเรียกชื่อพ่อเต็มเต็มเลยอิสลามห้ามนะฮะที่จะไปเรียกชื่อพ่อชื่อเช่นชื่อยออายอผมชื่อบุรฮานเนี่ยนะอันวันนี้นะบางบุรฮานได้ไหมไม่ไม่
อืม อืม อืม
นะหรือว่าคุณบุรฮานไม่ได้ต้องเรียกอาปาอายอบุรฮานหรือว่าป๋าที่ชื่อบุรฮานเนี่ยถึงจะจะพูดได้
อืม อืมอืม อืม
ไม่ให้เรียกว่า
ไม่ใช่ว่าเรียกชื่อเฉย ๆเลยนะ
เรียกชื่อเฉยๆ
ครับอาจารย์
เรียกคุณ
อืม
นะเพราะมันมีมีมีอะไรมีความคิดแบบนี้นะที่เกิดขึ้นดังนั้นเราจะเอาความคิดหรือว่ากระแสที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วเราเอามาปฏิบัติตามกระแสสังคมที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออนะฉันมีความคิดก็เหมือนเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะที่คุณอุมัรตะกี้บอกว่าด้วยกับเราเกิดมาด้วยกับความสนุกสนาน
<chuckles> อืม ครับ อืม อืม ครับอาจารย์ อืม อืม
อารมณ์ฝ่ายต่ำหน้าที่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายร่วมกันก็เกิดมาเป็นฉันเนี่ย
อืม ครับ
ดังนั้นเราไม่ต้องสนใจก็ได้
โอ้
เนี่ยความคิดแบบนี้มีจริงๆค่ะ
มันน่ากลัวอาจารย์ และมันมีในสังคมของเรานะอาจารย์
ใช่ครับ
และไอ้แนวความคิดแบบเนี้ยมันกำลังที่จะไปสู่เด็กๆในปัจจุบันทีนี้เวลาเราพูดถึงเด็กๆในปัจจุบันแล้วเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เราก็มานั่งคิดมานั่งใคร่ครวญกันว่า ปัจจุบันเนี้ยเด็กๆของเราเนี่ยต้องรับมือกับกระแสสังคมอะไรอยู่
ใช่
สิ่งหนึ่งที่เราที่เราได้ได้เห็นความสำคัญของลูกของหลานเนี่ย มันคือเอ่อลูกหลานก็เป็นเป็นของขวัญที่เราตะลาให้เรามา
แน่นอนฮะ
แล้วเหมือนกับหัวข้อวันนี้เนี่ยเราได้พูดถึงลูกฮะ ทีนี้ถ้าลูกดีเนี่ยเราจะทำยังไงให้ลูกดี ลูกดีไม่ใช่แค่ว่าตัวเขาเองนามสกุลนี้
อืม ใช่
นามสกุลขำเจริญนะ <chuckles> แต่พูดถึงถึงวงตระกูลนะอาจารย์
ครับผม <laughs> ใช่ฮะ
วงตระกูลทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีเรื่องของการเรียนการสอนเกิดขึ้น กีเนี่ยสอนกุรอานป๋ามาป๋าก็มาสอนกุรอานเองนะเดะนะ
อืม
ทุกคนถึงกันหมดเลยปรากฏว่าอัลลอฮ์อาจารย์ชื่ออะไรดีล่ะ
อืม
เอาสักคนหนึ่งชื่อมุฮัมมัด มุฮัมมัดเป็นเด็กดีมากเลย
อืม
เขาไม่ได้พูดถึงมุฮัมมัดคนเดียวนะ มุฮัมมัดนี่ลูกใครล่ะ
อืม
อ๋อลูก อ๋อลูกคนนี้ หลานใครล่ะ อ๋อหลานคนนั้น
อืม
กลายเป็นเรื่องดีของวงตระกูลอาจารย์ อยากให้อาจารย์ได้พูดถึงกรณีนี้อาจารย์เชิญฮะ
พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลมาลุวัลบานูนซีนะตุลฮายาติดดุนยา ทรัพย์สินและก็ลูกหลานเนี่ย
ครับ
นะ เป็นเครื่องประดับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นนะที่ให้กับมนุษย์มานะเป็นเครื่องประดับของโลกดุนยา
ครับ อืม อัลลอฮ์ครับอาจารย์
เมื่อมีลูกดีน่า
ครับ
น่าน่าชื่นชมไหมคุณมัด
น่าชื่นชมสิอาจารย์
อัลลอฮ์น่าชื่นชมนะหน้าตาเบิกบานนี่แหละ
เออ อะฮะ
อัลลอฮ์บอกว่าซีนะ
เออ อัลลอฮ์เปรียบเทียบว่าเป็น เป็นเครื่องประดับใช่ไหมอาจารย์
เป็นเครื่องประดับ
นี่ทุกวันนี้อาจารย์ ถ้าฉันใส่นาฬิกาเดือนละ สองหมื่น เนี่ย
อืม
สมมุตินะนาฬิกาเรือนละ
นะ
สองหมื่น เนี่ย ฉันจะดูเวลาทั้งวันเลยอาจารย์
เพื่อนเขาให้ป่ะให้ยืมป่ะ
ไม่ได้ยืมใครมา
เราไม่ได้ยืมใครมานะ
<laughs> โอ้ย เรือนเป็นแสนยืมเพื่อน
<laughs>
<laughs> นะ ถ้ามีเครื่องประดับ ฉันมีแหวนนะอาจารย์ ฉันจะเกาหน้าประจำเลยอาจารย์นี่ โชว์แหวน
ครับผม
ดูนาฬิกาประจำเลยมันแพง มันเป็นเครื่องประดับที่ฉันชอบ
ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็มีอยู่สองมุมที่อิสลามได้บอกไว้
<laughs> ครับอาจารย์ อืม
ว่านะลูกหลานนะฮะทรัพย์สินลูกหลานเนี่ยเป็นเครื่องประดับที่เราน่าชื่นตาน่าชื่นชม
ครับ อืม อือฮึ ครับ
และอีกอีกมุมหนึ่งมุมกลับของอีกด้านหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
นะ อินนามาเอาอินนามาอัมวาละกุมวะเอาลาละกุมอาดูวัลละกุม เป็นศัตรูหรือบางรายงานว่าฟิตนะ
โอ้ โอ้
เป็นความเสียหายที่จะเกิดเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องทดสอบท่าน
ครับ โอ้
ดังนั้นเมื่ออัลลอฮ์ได้ให้เป็นเครื่องประดับให้สร้างความชื่นมื่นกับเราแต่เราอยู่ไม่ไม่นั่งนะฮะไม่นั่งชื่นชมอย่างเดียว
ครับ อืม
มายิงพยองเฮ้ยลูกฉันจบที่นั่นจบที่นี่จบที่นู่นโอ้ทำงานตรงนั้นทำงานตรงนั้นทำงานตรงนี้
ครับ อืม ครับครับ
ชื่นชมอยู่อย่างเดียวแล้วก็โดยขาดการที่จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์
อืม อืม
นะ
อืม
เมื่อเราพี่น้องครับเมื่อเราได้ดีพี่น้องเหมือนที่ท่านนบีบอกว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่เยี่ยมยอดที่สุดและท่านนบีประหลาดใจและประทับใจนั่นก็คือการที่เมื่อเขาได้ดี ตัวเขาได้ดีครอบครัวเขาได้ดีลูกหลานเขาได้ดีภรรยาเขาได้ดีเป็นยังไงครับชะกะรอเขาขอบคุณยิ่งขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับ
นี่เราเมื่อเรามีลูกดีเป็นสีแก่ตระกูลนะฮะ
อืม
เมื่อลูกดีนะมันทำให้นะอะไรนะไปไหนมาไหนก็เรารู้สึกว่าเป็นที่นะน่ารักน่าชมนะครับนะตัวเราเองก็นะดีอะไรนะก็รู้สึกดีไปด้วย
อืม อืม ยินดี
คนที่คนที่รอบข้างของเรานะ
ครับ
เมื่อโอ้โห ลูกของท่านมาชาอัลลอฮ์ท่องกุรอานได้สามสิบยุสเนี่ย
อัลลอ ฮ์ครับอาจารย์
อัลลอฮ์ชื่นใจ นะเรียนที่ไหนล่ะอัลลอฮ์ท่านอบรมลูกได้ยังไงล่ะนะ <coughs> เราก็ต้องนะเราก็มีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์นี่นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะในมุมมองที่ดีและก็มีมีมีฮะมีความชื่นชมในในในตัวลูกของเรา
อืม อืม ครับ
แต่เราจะต้องให้รีมิตนะครับนะให้
อือฮึ โอ้
ให้นะคุณค่าแก่ลูกของเราตามที่สมควรจะต้องไม่นะจนกระทั่งยกเขาจนกระทั่งเกินเลยหรือว่ามากเกินไป
อืม อืม อื ม อือฮึ
เพราะบางคนเนี่ยนะ
ครับ
รักลูกรักหลานจนกลับกลายเป็นว่านะฮะพ่อแม่รังแกฉันรักเกินขอบเขตที่นะสมควรที่จะเป็น
อืม อัลลอฮ์ ครับกลายเป็นว่าววันดีคืนดีลืมเลย
นะลูกของฉันดีหมดเลย
รู้ไหมฉันลูกใคร อ่า ใช่ไหมอาจารย์
เออใช่โยนไปถามชาวบ้านว่าชื่อ
<chuckles> เออไปถามชาวบ้านเขาเออ
เออถามชาวบ้านเนี่ยรู้เปล่าฉันลูกใครเนี่ย
คนอื่นตอบอะไรไปกระทืบเขาอีก
เออ
เออ
เออรู้เปล่าฉันลูกใครลูกใครเอ้า
อืม อืม
คุณยังไม่รู้ว่าตัวเองว่าลูกใครเลยจะมาถามคนอื่นนะ
คนอื่นจะไปรู้ไหมล่ะ <chuckles>
เออคนอื่นผมจะไปรู้ได้ไง
ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาอันนี้น่าสนใจนะอาจารย์นะเรา
ครับ
เรา เราเลือกได้นะว่าเราเนี่ยจะไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ไปโรงเรียนไปมัสยิดไปตลาด แล้วเรา เราเลือกได้ว่าอยากให้ผู้คนเนี่ยพูดถึงลูกของเราแบบไหน คงไม่มีใครนะอาจารย์ที่บอกว่าฉันเลยอยากได้ยินจริงๆเลยนะ เดินผ่านตลาดเนี่ยมีแต่คนด่าลูกฉันให้ฉันฟังเนี่ยฉันชอบนะอาจารย์ ไม่รู้เป็นอะไร
เออรอ
มันรื่นหูดี
อืมมีอ่ะ
คงไม่มีนะอาจารย์
ไม่มีไม่มี
นะ เวลาใครพูดถึงลูกของเราใน
ครับผม
ในกรณีที่มันคือเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ย คนที่เป็นพ่อแม่เขาเสียใจกับสิ่งสิ่งนั้น
ใช่
ใช่ไหมอาจารย์นะอันดับที่สองมันกลับมาหาตัวเอง
ครับผม
เราสอนลูกยังไงเนี่ยลูกเป็นแบบนี้
อืมอบรมเลี้ยงดูลูกยังไง
อันนี้เลยอาจารย์ หรืออีกมุมหนึ่งที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าเดินไปไหนก็แล้วแต่นะอาจารย์อัลลอฮ์ดูสินะมุฮัมมัดเนี่ยอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้นะท่องกุรอานเยอะเลย
อืม
เราดีใจ
อืม อืม
เราไม่ต้องมานั่งเสียใจกังวลเลยนะว่าเดินไปซื้อของตลาดแล้วคนเขาถามถึงลูกเรา กลัวไม่กล้าไปซื้อละ
นั่นเนี่ยนบีจึงบอกว่าอัลวะลาดูซัมรอตุลกัล
เออ จ้ะ
ลูกนั้นเปรียบประดึเปรียบดังกับผลของหัวใจ
โอ้
เมื่อผลที่เป็นผลไม้หรือว่าผลที่นะทำให้เกิดขึ้นของหัวใจ
อืม
เพราะว่าถ้าลูกดีโอ้โหเราก็นะรู้สึกว่าอิ่มเอิบถ้าลูกไม่ดีล่ะ
โอ้ อ่าฮะ
โอ้โหหัวใจเศร้าโศกเสียใจลูกติดยาเป็นทุกข์ว่าจะมันมันจะหนึ่ง
อืม มันเป็นทุกข์นะอาจารย์ อืม ครับ
มันจะมันจะทำกับตัวของมันเอง
อืม
สองมันจะทำกับฉันยังไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวปนี้พอติดแล้วก็มาทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ฟันหัวพ่ออะไรนะแทงแม่นะแล้วก็ไม่ใช่คนในครอบครัวเราอย่างเดียวนู่นไประรานชาวบ้านเขาอีกนั่นเป็นทุกข์เป็นร้อนดังนั้นท่านนบีจึงบอกว่าอัลวะลาดู
อืม ครับ โอ้
ซามารอตุลกอลนะเป็นนะเป็น ดังผลของหัวใจนะ วะอินนะฮูมัจนับ มัจบานาตุน นะฮะเพราะแท้จริงนะฮะมันเป็นสาเหตุแห่งความขลาด วะมะวะมะบะคอลาตุนและสาเหตุแห่งความตระหนี่ วะมะฮซานะตุนและมันสาเหตุแห่งความเสียใจ หมายความว่ายังไง สาเหตุแห่งความเกิดความหวาดกลัวเหตุการณ์คลี่คลาดอัลลอฮ์พอเวลาอะไรครับพอเวลาไปไหนมาไหนเฮ้ยลูกไปไหน นะลูกไม่เห็นกลับสักทีนึงกลัว
อืม
เนี่ยทำให้เกิดความนะนะเอ่อเกิดความตัวหัวใจของเราหดหู่หัวใจของเราเนี่ยบางทีเสียลูกเสียอะไรไปทำให้รู้จักอะไรครับรู้จักความขยาดนะ
อืม
ไม่อยากที่จะให้ลูกไปไหนๆนะมีอยู่นะเห็นอะไรนะทางอะไรนะ นะออกข่าว
ยังไงอาจารย์
นะ ภรรยาเนี่ยนะทำงานสามีก็ร่างกายไม่ค่อยดีก็อยู่ให้อยู่กับบ้านกับลูก
อืม ครับ อืม ครับอาจารย์
นะ ลูกก็อะไรนะอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรแม่ออกไปทำงานนะไปบีบนวดเพื่อที่จะได้เงินมาวันนั้นทิ้งเงินไว้ให้น้อยหน่อย
อัลลอฮ์ ครับอาจารย์
นะฮะ
อืม
ทิ้งเงินไว้ให้น้อยหน่อยนะ
อืม
พอทิ้งเงินไว้ให้น้อยหน่อยปุ๊บเนี่ยนะเขาอยากให้อยู่บ้านแล้วจะได้ไม่ไป
เป็นยังไงอาจารย์
ไปไปยุ่งมั่วกับตรงอื่นจะได้ไม่ได้ยุ่งกับอะไรนะฮะ
ครับ
นะกับยาเสพติด
อืม
พอทิ้งเงินให้น้อยหน่อยนะได้ ในข่าวบอกว่าสี่สิบบาท
อัลลอฮ์
ที่จริงจะทิ้งไว้ให้ร้อยหนึ่งหรือว่า
จ้ะ
สองร้อยเนี่ยจะได้ไปซื้ออาหารกินกันได้
อาจ้ะ
พอทอนน้อยไว้หน่อยปุ๊บนะพ่อก็ให้ไปซื้อของลูกไม่ไปทะเลาะระหว่างพ่อกับลูก
ทำไมล่ะ โอ้
เออ นะทะเลาะระหว่างพ่อกับลูกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจึงทำให้รู้ว่าบางครั้งเนี่ยนะเราเนี่ยก็กลัวนะหลายๆความกลัวที่จะเกิดขึ้นทำให้เราวิคารไม่อยากที่
อืม อืม อืม
ลูกออกไปแล้วเนี่ยนะจะเกิดอันตรายหรือเปล่าลูกไปเรียนแล้วเนี่ยจะกลับมาถึงบ้านหรือเปล่ากลัวนะ
อืม ครับอาจารย์
แล้วยิ่งวันนี้ถ้าลูกไปโรงเรียนเนี่ยใส่ชุดใส่อะไรเนี่ยบางทีไปเหมือนกับอะไรนะพวกนะไอ้โรงเรียนต่างคู่อริกันเนี่ยอ๋อเหรอจะกลับถึงบ้านมามาหรือเปล่าเนี่ยกลัวคลาดไปหมดเลย
อืม โอ้ อา อะฮะ ครับกลัว ไม่ได้กลัวธรรมดานะอาจารย์ไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนอย่างเดียวนะ
อืม เออ
ไปไม่ถึงโรงเรียนก็มี
เออ
ไปถึงโรงเรียนแล้วยูเทิร์นกลับก็มี
<laughs> ยูเทิร์นกลับก็มี
<chuckles> เออ ยูเทิร์นกลับก็มีอาจารย์
เออแล้วก็บางทีอะไรนะ
เออ
ถามว่าไปไหนมาโอ้เดี๋ยวฉันไปเยี่ยมโต๊ะมา
ครับ
โอ้โหโอ้โหลูกนี่นิสัยดีเยี่ยมโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นไงมั่งล่ะ
โต๊ะ ที่ไหนล่ะอาจารย์ โต๊ะเป็นไง?
อ๋อโต๊ะโต๊ะมันมีมันมีเท่าไหร่นะมีหกรู
มี หก รู <laughs> เออไปเยี่ยมโต๊ะสนุกมาอ้าว
<laughs> โต๊ะสนุกซะนี่ เอออัลลอฮ์
ไม่ได้ ไม่ได้เยี่ยมโต๊ะซ้อนะ
ไม่ใช่โต๊ะซอโต๊ะยะนะนะ
อืมเออ โต๊ะสนุกเลย <chuckles>
นั่นเป็นโต๊ะสนุกซะนี่นะ
เออครับอาจารย์
แล้วมาบคอลาตุนทำให้เกิดความตนีเพราะไม่กล้าที่จะบริจาคว่าบริจาคอะไรนึกถึงลูกเดี๋ยวลูกจะกินอะไร
ครับ นั่นสิอาจารย์ สมัยนี้อาจารย์
เออยิ่งหายากอยู่
อ เศรษฐกิจนี่ขาขึ้นเลย
<laughs> ขึ้นอะไรขึ้น
ขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยอาจารย์
อ๋อขาขึ้นมาไก่หน้าผากนะ
มือไม่พอแล้ว มัน มัน มันไม่ไหวอาจารย์นู่นแพงนี่แพง
<laughs> เออ
งั้นฉันเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกฉันไม่มีล่ะอาจารย์
อืมนี่แหละเนี่ยเขาจึงเห็นว่าทำให้เรานั้นน่ะไม่พยายามที่จะทุ่มเทนะเพื่อที่จะให้ลูกของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ได้นะในสิ่งที่ดีๆนะทุ่มลูกอยากได้อะไรเอาหรืออะไรแต่ว่าพอนะจะบริจาคจะใช้ในเรื่องราวศาสนาจะใช้ในเรื่องที่เป็นคุณงามความดีพี่น้องครับในคนหนึ่งเขาบอกนะครับว่าฉันเนี่ยไม่ได้มีตังค์เยอะ
อืม ครับ
ฉันเนี่ยไม่ได้มีตังค์เยอะนะแต่ว่าฉันบริจาคบ่อย
อืม
ฉันมีใครเด็กกำพร้ามาฉันก็ให้รู้สึกว่าสงสารคนนั้นก็ฉันก็ให้
อืม อืม
ทางที่ทาง ทีวีนะฉันก็บริจาคให้
ครับ
แล้วก็นะ นี่แหละแล้วก็วันหนึ่งนะลูกเขาก็สอบติด
อืม
นะใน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 อะไรนะฮะในตัวในสิ่งที่ลูกเขาหวังเนี่ย เขาก็เตือนลูกของเขาบอกว่าเนี่ยนะหนูรู้ไหมว่าที่หนูสอบได้เนี่ย
อืม
และที่ลูกที่หนูได้นะในตามที่หนูได้ตั้งใจไว้ ก็เพราะว่าแม่เนี่ยนะเพราะว่ามะเนี่ยบริจาคในหนทางของอัลลอฮ์อยู่เป็นประจำ
อัลลอฮ์ครับอาจารย์
ไม่ใช่เนื่องจากลูกเก่ง
อืม
แต่ที่มะที่ที่ลูกได้นี่อันเนื่องด้วยจากว่าที่มะเนี่ยบริจาคที่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างเนี่ยอันเนื่องด้วยจากการบริจาคเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตาฟีกได้ให้ความนะฮะให้ที่ความสิ่งที่ดีงามเนี่ยไปถึงลูกเพื่อที่ลูกนั่นจะจะได้ตามที่ลูกประสงค์ บางบางทีเราไม่คิดถึงตรงนี้ไง
อืม ครับอาจารย์
เราต้องโอ้โหลูกจะเรียนนะต้องทุ่มเงินให้ลูก นะ
อุ๊ยอาจารย์ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้การแข่งขันมันสูงจะเข้าโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้อ่าอะไรนะจะเข้ามปลายโรงเรียนมีชื่อแห่งหนึ่ง
อืมนะ
จริงๆมันก็มีชื่อทุกโรงเรียนนะอาจารย์โรงเรียนไหนก็เข้าได้ต้องไปสอบต้องไปติวอาจารย์
เออ เออเขามีชื่อโรงเรียนไหนไม่มีชื่อ
เออ โรงเรียนมีชื่อทุก <chuckles> มีชื่อทุกโรงเรียนแหละ
มันมีชื่อหมดแล้วจะชื่อโรงเรียนอะไรเออไม่งั้น
โรงเรียนศรัทธาชนกับโรงเรียนมีชื่อใช่ไหม
เออต้องใช่
เออ
ถ้าไม่มีชื่อคนจะรู้จักได้ไง
ไม่รู้อาจารย์ <chuckles> ต้องไปติวอาจารย์นะวันเสาร์ที่ดีลูกจะจะพักผ่อนไม่ได้นะต้องไปติวต้องไปกวดวิชาเดี๋ยวเข้าโรงเรียนมีชื่อไม่ได้
<laughs> เออ อืม ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นอาจารย์เดี๋ยวจะเข้ามหาวิทยาลัยต้องเข้ามหาวิทยาลัยมีชื่ออีก
อืม อืม
จริงๆก็มีชื่อทุกมหาวิทยาลัยนั่นแหละกลัวไม่ติดแล้วอันนี้เสียอาจารย์มีแอดมิทแอดมิชชั่นมีทีแกตอะไรตอนมีอะไรเต็มหมดเลยอาจารย์
เออ อืม
ต้องไปติวไปอะไรเต็มที่ลงทุนเต็มที่เลยเดี๋ยวอีกหน่อยจะเข้าอนุบาลอาจารย์ต้องเข้าอนุบาลมีชื่ออีก
หรอ
สงสัยจะต้องไปติวกันในท้องแล้วนะ
<laughs> แม่
ใช่ไหมล่ะอาจารย์เดี๋ยวนี้เขามีการเตรียมอย่างนั้นเลยนะ
เตรียมได้แต่ว่านะอิสลามก็สอนให้เราเตรียม
เออนะ <chuckles> อ่า
แต่บางครั้งเราก็ต้องรู้ว่าการเตรียมของเราเนี่ยมันถูกกับที่อิสลามได้สอนไหม
อืม อ่าไม่ใช่แค่เตรียมในดุนยาอย่างเดียวให้เขา
เออ เราก็เตรียม
อ่า
สะพานสู่ดุนยาอย่างเดียวหวังที่จะเอาลูกของเราให้รอดดุนยาอย่างเดียวเลยเราต้องคิดว่าลูกหลานของเราที่เจริญเติบโตมาในอนาคตคิดให้ยาวอีกหน่อยเนี่ย
ฮะ อ่า อ่า ครับครับ อืม จ้ะ
ไม่ใช่คิดแค่ลูกนั่นน่ะนะฮะ
อืม
จบแค่อะไรครับจบแค่
ปริญญา
ปริญญาหรือว่าจบแค่ดุนยานี้เท่านั้นแต่คิดช็อตให้ยาวไปนิดคิดช็อตว่าลูกของเราจะไปอยู่ตรงไหนในอาคิเราะห์
ครับ เออ อืม โอ้ครับอาจารย์
นะเราคิดแค่ช็อตว่าลูกของเราจะอยู่จะอยู่ตรงไหนในดุนยานี้ในอนาคตของลูกแต่เราไม่คิดว่าช็อตอีกช็อตหนึ่งว่าคิดอีกช่วงหนึ่งว่าลูกจะไปอยู่ตรงไหนหลังจากที่ลูกตายไปแล้วหลังจากลูกนั้นน่ะอะไรนะฮะได้จบสิ้นจากโลกนี้ในอาคิเราะห์น่ะลูกจะไปอยู่ตรงไหน
ฮะ อืม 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 อืม
ต้องคิดให้ยาวอีกนิดนึงบางครั้งเราคิดอยู่แค่ดุนยาเอาเลี้ยงเอาแค่ปากท้องแต่พี่น้องนะเราต้องคิดว่าที่อัลลอฮ์บอกว่าโลกอาคิเราะห์นั้นน่ะถาวรและก็ยืนยาวตลอดไป
อืม ครับ ครับ
โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดโลกนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์สิ้นเอ่อมีนะครับสิทธิ์ที่จะสูญสิ้นและสลายไป นะฮะสูญสิ้นและสลายไปอย่างแน่นอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ดังนั้นถ้าหากว่าเรานี้
ครับ อืม
นะเตรียมการให้ลูกเราต้องเตรียมการให้ถึงอาคิเราะห์
โอ
ไม่ใช่แค่มองแค่ดุนยานะ
้ครับอาจารย์ โอ้
นะเราต้องตาเตรียมให้ลูกอาคิเราะห์ดังนั้นที่ท่านนบีบอกว่าเอ่อเรามีลูกนะ มันเป็นสาเหตุแห่งมะฮซะนะ เกิดความกังวลเกิดความเสียใจเกิดความเศร้าโศกเป็นห่วงลูกเวลาที่ลูกเจ็บป่วยกังวลอัลลอฮ์มันเป็นยังไงมั่งนะอันนู่นนั่นนี่นะไม่ว่าตั้งแต่เด็กเด็กนะ
อืม
จนกระทั่งมันโตเนี่ยนะดูมันตาเป็นห่วงเป็นใยลูกมันต้องต้องเผชิญกับปัญหาไงออกไปออกไปนอกบ้านเนี่ยไปเจอกับอะไรบ้างนะฮะทำให้บางทีนะนั่นอันหนึ่งแล้วและอีกประการหนึ่งการปฏิบัติตัวของลูกก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเราได้เหมือนกันการพูดจาการปฏิบัติและโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ย
อืม อืม อืม
นะ ว่าลูกของเราเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบไม่ส่วนหลายๆนะจะไม่ค่อยเป็นสีแห่งตระกูลละ
โอ้ เป็นสีอะไรนะ
นะเป็นเป็นเป็นไม่รู้ว่าจะสีอะไรเลยนะ
เออ
มันจะออกเป็นในทางที่เพี้ยนๆไปแล้ว
โอ้
นะส่วนใหญ่แล้วจะออกไปทางเป็นสีเทา
โอ้ ครับ
นะเพราะเดี๋ยวนี้ก็ดูกำลังปราบอะไรนะฮะ
อา
วงการสีเทาอยู่
โอ้
นะลูกผู้ลูกเราก็ไปอยู่เกี่ยวกับโครงการสีเทาอยู่หรือเปล่า
อืม ในวงนั้นด้วย
อยู่วงนั้นด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เออครับอาจารย์
ลูกเรามันจะไปอยู่สีตรงนั้นนะนะเนี่ยคือเราก็กังวลเราก็ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจทำให้ตัวของเราเนี่ยเป็นทุกข์เป็นร้อน
อืม อืมอือฮึ
ก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นได้ตระหนัก ว่าตัวของเราเนี่ยจะต้องทำให้ตัวของเราเนี่ยรอดทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ครับ
อืม โอ้ ที่อาจารย์ได้ ได้ ได้ให้ประเด็นพี่น้องไปในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เรา เราส่งลูกส่งหลานเราเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ช็อตเดียวนะ อาจารย์บอกให้มองข้ามช็อตไปด้วย ส่งให้ลูกจบปริญญาตรีเนี่ย คือสิ่งที่เราส่งเสริมนะ ลูกเราจำเป็นต้องได้รับการศึกษานะ
ใช่ครับ
คือหน้าที่หนึ่งเลยนะอาจารย์ ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ของมะกับป๋าเนี่ยต้องให้ลูกต้อง ต้องได้เรียนหนังสือ
อือฮึ
ไม่ใช่แค่สามัญอย่างเดียว ต้องให้เรียนศาสนาด้วย ให้มีกุรอานด้วย ให้มีอิสลามในการดำเนินชีวิตด้วย เอาสองอย่างไปด้วยกันเลยนะฮะและไม่ใช่แค่บอกว่าเอาเราเป็นฝั่งเป็นฝาก็พอแล้ว
ครับ
นะอาจารย์
อืม
<laughs> พอไหม ส่งไปเนี่ย ไปส่งเป็นฝั่งเป็นฝาพอแล้ว เดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวให้มะฮรอมเขาดูแลกันเองแล้วกัน
อืมคงไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวมาคุยช่วงหน้านะอาจารย์นะเอ่อที่อาจารย์บอก
ครับ ครับผมได้ได้ได้
เอ๊ะ ทำไม ทำไมถึงไม่ได้ คือในกรณีเนี่ย ถ้าเราให้เขาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเรียนจบ จะแต่งงาน จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอยู่ในเขาอยู่ตั้งนานแล้ว
อือฮึ
แล้วหลังจากนี้เขาจะนำสิ่งที่เราปลูกฝังเขาเนี่ยไปใช้ใน ในอนาคตต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
หลายคนบอกว่า เอ่อ คนที่เขาให้ ให้สัมภาษณ์เนี่ย ที่เขาเป็นแบบนี้ประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ เพราะมะกับป่าสอนเขาเรื่องนี้ตอนไหนอย่างไร
ครับผม อ่าเดี๋ยวมาคนมาเล่ากัน
อ่ะ เดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้านะอาจารย์นะครับผมช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวกลับมา talkหลังเที่ยงครับผมเรื่องราวที่พูดถึงลูกเนี่ยในมุมมองที่หน้าที่ของมะกับป๋ามีต่อลูก และไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียวฮะ ลูกเองเนี่ยก็ต้องรู้ตัวด้วยนะว่าเราอยู่ในสถานะของการเป็นลูก ใครก็ตามที่ทำให้มะกับป๋าเสียใจเนี่ยเดี๋ยวเป็นยังไงช่วงหน้ามาคุยกันต่อเหมือนกันนะครับ
ได้
พักกันสักครู่กลับมา talkหลังเที่ยงครับ
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري.
talkหลังเที่ยง